ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาอยู่กับ Five Nights at Freddy Channel กันนะครับ ถ้าเราผ่านอันนี้ก็ level up ได้ gacha 40 กันนะครับ เปิดแล้ว นี่ครับ level up มากันเลยนะครับ gacha 40 กันเลย มา สัก40 เม็ด
ขอให้ตัวดี
กูขอละกัน น้องเบียโก้8ดาว เนาะเนาะ
ๆวาย
มาเลยนะครับ นี่ครับ 4 ครั้งนะฮะ ไปเลยนะฮะ gacha มาเลย gacha gacha ขอตัวดีๆ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องปิดตรงไม่ต้องปิดตา gacha Hitman ครับ กากเหลือเกิน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้